สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้ยายลินกะ ฟ้าวเข้าสวนหลังบ้านมาเก็บเอาผัก พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นอันสิเว้าไปหลายกว่านี้ยายลินกะ ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆหลายๆที่ยายลินตอบคอมเมนต์กลับช้านะคะเดี๋ยวยายลินเสร็จธุระเรื่องไปหาหมอกายภาพบำบัดแล้วยายลินก็สิมานั่งตอบข้อความของพี่ๆเพื่อนๆนะคะ 2-3 คลิปแล้วที่ยายลินบ่ได้ตอบพี่ๆเพื่อนๆหลังจากลงคลิปไปเรื่องปิดช่องบ่ได้ปิดช่องเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ยายลินยังสารวน หาหมออยู่มื้อนี้ยายลินสิไปโรงพยาบาล พี่น้องจ๋าพอดีมีคนไทยอันเฮ็ดงานทำความสะอาดอยู่นั่น หลายคนอยู่ ยายลินก็รู้จักเพิ่นแล้วก็เคารพรักเล่าเนาะค่ะเนาะ ก็คนทางบ้านเฮาพุ่นละ ยายลินก็เลยสิเก็บผักไปให้เล่าสันเด้พี่น้อง ผักกาดน้อย ยายลินก็สิเก็บผักกาดน้อยไปฝากเพิ่นพี่น้องจ๋า ก็สิเก็บเอาสะระแหน่นำพี่น้อง สะระแหน่นำนี่ล่ะไปฝากเล่าสะระแหน่ยายลินงามงามพี่น้องจ๋า ค่ะ <laughs> สะระแหน่งามหลายพี่น้องอ่อนๆยายลินก็สิเอาไปฝากเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันกินบ่ทันพี่น้องค่ะ <laughs> แล้วก็ยายลินก็สิเอาผักแพรวค่ะเบิ่งพี่น้องจ๋ายายลินก็สิเอาผักแพรวนี่ไปให้เรานำพี่น้อง ค่ะ สภาพสวนยายลินมื้อนี้ เป็นจังเห็นเนี่ยล่ะพี่น้องค่ะ ตาสะออนหลายเนาะค่ะเนาะ อุ้ยกินกับลาบงัวกับขนมเส้นคือสิคัก ค่ะ บักพริกยายลินก็อันบ่ค่อยอันนั้นปานใดดอกพี่น้องจ๋า ค่ะโดยความที่เจ้าของป่วยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เจ้าของป่วยอันบักพริกมันก็ป่วยนำเด้พี่น้อง <laughs> พริกเพิ่นก็ป่วยนำนะคะ เพราะว่ายายลินก็บ่มี เวลาได้ดูแลเพิ่นพี่น้องจ๋า ก็สิเว้าให้ฟัง <laughs> หลอนๆจั่งซี้ล่ะยายลินหา position บ่ได้นะคะหาหม้องตั้งก่อน ค่ะพี่น้องตาย <laughs> หน้ายายลินบวมบวม <laughs> ไห้หลายมื้อหลายพี่น้องจ๋า โอ้ย นี่ล่ะ อันเวลานัดของยายลินมื้อนี้ก็ก่อนเที่ยงนะคะแต่ว่ายายลินสิฟ้าวเดินให้ไปถึงโรงพยาบาลก่อน พ้อหมอ physio ก่อนที่ เพื่อนคนไทยผู้นี้เลาสิมาเลาคนสารคามกับ ทั้งสารคามทั้งกาฬสินธุ์พุ่นล่ะพี่น้องค่ะ แต่ละปีที่ยายลินปลูกผักยายลินก็ได้ไปให้เพิ่น พี่น้องจ๋า ได้ไปให้เพิ่นนะคะ เว้าไปตัดผักไปเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็สิ ได้ผักได้อิหยังไปให้ลาวพี่น้อง เอาไว้หม่องนี้ล่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตก แบ่งปันกันไปชีวิตในต่างแดนพี่น้องจ๋าได้ยินยายรินบ่ ยายรินเอาโทรศัพท์ไว้ไกลๆนะคะ ฟ้าวตัดก่อน เฮ็ดงานแข่งเวลาค่ะ เอาของดีๆสวยๆไปให้เพิ่นกินพี่น้องจ๋า ทุกปีก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ยายรินก็ ปลูกแล้วยายรินก็ ตัดแบ่งไปให้คนนั้นคนนี้นะคะ ตัวยายรินเองก็บ่ค่อยได้กินดอก เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ความสุขที่ ได้แบ่งปันเนาะค่ะเนาะ อันสะระแหน่นี่ที่ยายรินปลูกกินอยู่ปีสองปีมาแล้วนี่เป็นสะระแหน่ เอ้ย <laughs> เป็นสะระแหน่ที่ FC คนไทยที่อยู่ทางประเทศเวลส์เพิ่นส่งมาให้นะคะ ค่ะ เพิ่นส่งสายพันธุ์มาให้ยายรินปลูก ยายรินก็เลยได้เอามาปลูก มันงามหลายพี่น้องสะออน เดี๋ยวยายรินก็สิเก็บเอา ผักแพวนะคะ ได้หลายเติบ ค่ะพี่น้องยายรินก็สิมาเก็บเอาผักแพว ไปให้ลาวนะคะ โตผักแพวนี่แฮ่งตัดก็แฮ่งแตกนะคะพี่น้อง ผักลาวนี่ ไปกินกับเมี่ยงกับลาบพี่น้องจ๋า กินกับซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ โอ้ คือหลายแท้ อันนี้อันใบบัวบกยายรินพี่น้อง เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็อาจสิมีอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ายายรินบ่ได้ถามนะคะ ว่าเพิ่นมีหรือบ่ แต่ไหนๆก็สิเก็บไปฝากเพิ่นแล้ว ยายรินก็เลยสิเก็บไปฝากเพิ่น ให้มันอันแล้วซะดอก ของมันโป่งใหม่ได้พี่น้องจ๋า โป่งใหม่ได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ นี่ได้แล้ว พอแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักชีป้อมพี่น้องจ๋า <laughs> ผักแคก็กินนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย แก่ เดี๋ยวยายลินก็สิมาเก็บไปเฮ็ดกินพี่น้องจ๋า ใบบัวบกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ในผักกาดหิน <laughs> ยายลินเอามายอมหว่านไว้ทั่วทีปทั่วแดนนะคะ พี่น้อง ค่ะ ยอมหว่านไว้ทั่วทีปทั่วแดน นี่แหละค่ะชีวิตของยายลิน คันอากาศดีแน่หยังแน่ยายลินก็อันงมๆเซาๆอยู่ในสวนแบบนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นดอกไม้โปยเซียนมาจากเมืองไทยยายลินเลี้ยงตั้งหลายปีแล้วนะคะ ได้3 ปีนี่แหละเขาได้ออกดอกแล้วพี่น้อง ค่ะก็สิ อันเบิ่งผักไปนำเว้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เวลา โหระพายายลินกำลังงามพี่น้องจ๋าค่ะ อุ้ยเลี้ยงยากยากซัวสิได้กินก็ได้ แต่ว่ายายลินก็บ่ค่อยกินเท่าใดคืออันเว้าให้ฟังนั่นล่ะพี่น้องยายลินปลูกซื่อๆค่ะ มันเป็นงานอดิเรกนี่ของพวกนี้มันคลายเครียดได้เด้พี่น้อง ค่ะ มันคลายเครียดได้ค่ะ แต่ละมื้อยายลินก็เว้าอ้อมๆอยู่ในสวนจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ ค่ะ เดี๋ยวอัน จั่งค่อยเว้ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะยายลินสิฟ้าวไปหาหมอก่อนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงกายแรงใจทุกติดตามทุกเมนทุกไลค์ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เอาไว้ยายลินหาหมอแล้วยายลินก็สิมานั่งตอบข้อความพี่ๆเพื่อนๆ ข้อความใดตกหล่นคอมเมนต์ใดตกหล่นยายลินกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆดูแลสุขภาพมีความสุขในทุกๆมื้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย